Never do. Sugar, there's a reason why we lose.
สวัสดีครับผมก็พบกับผม BOSSER Monster Kai นะครับผมโอเคครับ ช่วงนี้ผมก็หายไปนานเนาะช่วงนี้ก็แบบไม่ค่อยสบายนะครับผมไม่สบายหลายวันเลยตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะก็ เจ็บคอ ไม่นิดหนึ่งอะเจ็บคอมากพอสมควรเลยนะตอนนี้เวลาพูดไปนี่รู้สึกแบบเจ็บนิดหน่อยนะครับผมโอเคอันนี้ผมก็ พอจะมาพูดได้นะ นี่ผม ก็จะมานำเสนอนะเครื่องเลือก item นะ โอเค หลายคนอาจจะคุ้นชินนะครับสำหรับไอ้เจ้า item แบบนี้นะคือมันจะเป็นลูกศรใช่ไหมตรงกลางนี่คือมันคือลูกธนู ผมจะมาสอนวิธีการใช้ตรงนี้มันชี้รูปฐานอยู่ใช่ไหมครับ เรากดตรงนี้มาปุ๊บ เราก็จะได้ถ่านมานะครับผมนี่ครับมันจะใช้งานประมาณนี้ นี่มาร้องอะไรแถวนี้นะ ฮะ พา ไอ้เจ้าลามาเจ้าออกไปโอเคนะครับ ต่อไปนะสมมุติว่าเราอยากจะได้ emerald นะครับผมให้เราเอา กดนะครับ กดคลิกนะครับให้จนกว่านี้มันจะไปชี้ตรง emerald แล้วครับแล้วก็กดลงไปปุ๊บนะครับ แล้วก็รอเวลานิดหน่อยนะเพราะ emerald มันอยู่ไกลนี่เราก็ได้มาแล้วนะครับผม โอเคสมมติว่าเราอยากได้ redstone ล่ะ เราอยากได้ redstone เราก็กดไปปุ๊บ นี่ครับก็จะได้ redstone มาแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ครับเรามาสร้างกันเลยดีกว่านะครับผมไป โอเคครับตอนนี้เราก็มาจัดพื้นที่กันหน่อยนะพื้นที่ในการสร้างก็ ต้องใช้ขนาดประมาณ11นะครับคูณ5นะครับ กว้าง11กว้าง5นะครับยาว11นะโอเคก็จะประมาณนี้นะโอเคเรามาสร้างกันเลยนะขั้นแรกนะครับให้เราวางสูงขึ้นมานะครับวางบล็อกสูงขึ้นมา2บล็อกนะครับแล้วก็วาง item frame นะครับผม แล้วก็ให้เราใส่ item นะครับโดยใช้เป็นลูกธนูนะครับหรืออะไรก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็น redstone torch หรืออะไรที่ มันชี้ออกมาเป็นหัวให้เรารู้ได้นะครับผมอันนี้เราก็ผมก็จะมาสอน การทำ อันนี้เขาเรียกว่าวงจร selector switch นะครับโดยใช้ item frame นะครับ เวลา item frame นะครับ ต่อไป 8 บล็อกนะครับ Item Frame เดี๋ยวผมขอทุบข้างใน Item Frame ก่อนปุ๊บ เราเอา Item Frame นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ลูกศรนะครับ ลูกธนูมันจะชี้ไปทางนี้นะครับผม ชี้ไปทางนี้นะครับ ซึ่งอันแรกอะที่มันออกมาก็คือไฟ redstone เพียงแค่1เส้นเท่านั้นนะครับผม แล้วพอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันจะหันมาทางนี้นะ หันไปทางนู้น แล้วมันจะส่งไฟออกมานะครับ2นะครับ2ส่งไฟออกมา2ปิ๊บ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 จนถึงตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะส่งไฟนะครับ ไปจนสุดเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่สามารถรับกระแสไฟได้อีกแล้วนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้เลยเนาะ โอเค ต่อไปนะครับให้เราวางบล็อกด้านบนนะครับผม แล้วก็ใส่ redstone ด้านบนนะครับผม ปุ๊บ ด้านบนก็จะมีไฟเหมือนกันนะครับ อันนี้ให้เราทำไฟนะครับ ไฟมันจะออกมาแค่บล็อกเดียวนะครับผม ให้เราทำนี่ครับ redstone torch สังเกตว่า redstone torch ไฟมันจะดับหมดเลยครับ พอกลับมาปุ๊บ ไฟมันจะดับแค่เดียว แค่ตรงนี้มาปุ๊บ มันก็จะดับไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับผม เนี่ยกดเล่นซะมันเลย ต่อไปนะครับให้เราวาง comparator ปุ๊บ comparator นะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟมันจะเข้ามาตรงนี้ ถ้าเราใส่ repeater มันจะไม่ได้นะครับผม เราต้องใส่เป็น comparator เพื่อนำไฟจากตรงนี้ปุ๊บให้เราวาง comparator ตรงนี้ไว้นะครับผม วางไว้นะครับผม แล้วให้เราวางเตาเผานะครับผม แล้วให้เรา item นะครับผมใส่เข้าไปในเตาเผานะครับ item ที่เป็น1ชุดนะครับก็คือ64ชิ้น เราใส่เข้าไป14ชิ้นนะครับปุ๊บ เดี๋ยวปรับให้มันเป็นทางนี้ก่อนปุ๊บ14ชิ้นนะครับ มันจะดับ แล้วถ้าเราเอาออกมาต่ำกว่า14ชิ้นก็คือ13มันจะไม่ดับปุ๊บ14ปุ๊บมันดับนะครับผม แล้วพอเรากดเข้าไปอีกทีปุ๊บมันถึงจะติดนะครับผม คือเราจะทำการตัดไฟนะครับ เวลาไฟตรงนี้มันชี้เข้าไปนะครับผม โอเค แบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำการวาง repeater เลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง redstone torch นะครับ ไม่ใช่ดิ วางบล็อกบน redstone torch นะครับผม โอเคแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับให้เราสังเกตที่ redstone torch นะครับผม ถ้าไฟ redstone จาก redstone torch นี่มันดับ แล้วไปข้างบนมันก็ดับเช่นกัน แสดงว่าตรงนั้นก็คือที่ที่เราจะปล่อย item นะครับผม ก็คือฝั่งนี้ฝั่งแรกนะครับ ก็คือช่องแรกนะครับผมปึ๊บถ้าเรากดเข้าไปอีกปึ๊บ ช่อง2ไฟก็จะดับเหมือนกันนะ แต่ด้านบนนะครับ ไฟด้านบนนะตรงcomparator ตรงนี้ครับ มันมีไฟนะครับผมปึ๊บ แต่ว่าไอ้เจ้าข้างล่างตรงอันที่2ด้านนี้นะครับ redstone torch ก็ดับด้านบนนะครับ repeater ก็ไม่มีไฟนะครับ แบบนี้นะครับ ไฟมันถึงจะสามารถจ่ายมาได้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับไอ้เจ้า วงจร redstone สำหรับเครื่องของมันนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับให้เราวาง dropper นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นระบบส่ง item นะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วให้เราวาง redstone ไว้ด้านบนนะครับผม โอเค แบบนี้ ตรงนี้ก็ใส่เป็นนี่ trapper chest นะผมเอา trapper chest มาทำไม เอา chest ธรรมดานะครับผม chest ธรรมดาแล้วเราก็วาง hopper นะครับผม แล้วเราก็วางต่อมาเลยนะครับผม นี่โอเคนะครับผมแบบนี้ โอเคต่อจากนั้นนะครับ เราก็ทำการปิดด้านบนปิดบริเวณนี้ก่อนนะครับผม ตรงนี้นะครับให้เราใส่เป็นบันไดนะครับผม หรือว่า slab ก็ได้นะ หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นบล็อกไม่เต็มนะครับผม เพื่อให้ไอ้เจ้ากล่องนี้มันเปิดได้นะครับผม แบบนี้นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ ให้เราใส่เป็นปุ่มนะครับผมเวลากดนะครับ เราจะเอา item ออกมานะครับผม แล้วก็วาง redstone torch ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็ใส่ redstone ปุ๊บ มันก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคครับ เราก็ทำการไปเอา item มานะครับผม ให้เราวาง item frame นะครับ ล้อมรอบไว้ตรงบริเวณนี้นะครับผม อันแรกนะครับ ให้เราใส่เป็นอะไรก็ได้นะ ตามลำดับที่เราต้องการนะครับ ปุ๊บ สมมติว่าอันนี้ใส่เป็นขนแกะสีส้มนะ อันนี้ขนแกะสีม่วงนะ สีฟ้านะครับ สีเหลือง สีเขียวอ่อนนะ ชมพู สีม่วงนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ แบบนี้ใช่ไหมครับผม เราก็มาดูอันแรกนะครับ ว่าเราใส่เป็นสี ส้มนะครับผม แล้วก็เอา item เข้าไปใน dropper แรกนะครับผม สีส้มนะครับผม ปึ๊บ โอเค นะครับผม แบบนี้ นี่ก็เอาใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปให้เยอะๆนะครับ ให้เต็มเลย ปึ๊บ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผม ปึ๊บ ตามลำดับนะครับผม โอเค มันจะได้ตามลำดับนะครับผม นี่ สมมติว่าอันนี้นะครับ มันชี้ไปสีส้มอยู่นะครับ เรากดปุ่มตรงนี้นะครับผม มันก็จะออกมาสีส้มนะครับผม จะแบบนี้เลยนะครับผม สีส้มนะครับผม สมมุติว่าเราอยากได้ สีเหลืองนะครับ อยากได้สีเหลือง เราก็ กดเข้าไป นี่ครับ ก็จะออกมานะครับ สีเหลือง สมมุติว่าเราอยากได้สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็กดออกมาครับ สีน้ำเงินจะรอนานหน่อยนะ <laughs> เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับผม โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ คืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย